นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ ศบค กล่าวในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ทำเนียบรัฐบาลว่าการคาดการณ์ฉากทัศน์โควิด สิบเก้า ระยะหลังการระบาดใหญ่ พบว่าการติดเชื้อรายใหม่อยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่กลุ่มที่มีความเสี่ยงอยู่ในเส้นสีแดง โดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่มีการติดเชื้อถึงปอด ก็ยังน่าเป็นห่วงและควรรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นเพื่อลดอัตราเสียชีวิต ส่วนการสำรองยาในประเทศไม่ว่าจะเป็นฟาวิพิราเวีย โมนูพิราเวีย เดซิเวีย ยังมีความเพียงพอต่อการใช้รักษา ทั้งนี้ในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ หน่วยบริการนอกสาธารณสุขจะสามารถจัดซื้อยาได้เอง ขณะที่ร้านขายยาก็สามารถจ่ายยาให้ผู้ป่วยได้ตามใบสั่งแพทย์ ส่วนหน่วยบริการในสาธารณสุขสามารถเริ่มจัดซื้อยาได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม เพื่อความคล่องตัวในการสำรองยาและการจัดซื้อยาด้วยตนเองตามความต้องการของหน่วยงาน โดยข้อมูลการใช้ยารักษาเฉลี่ยต่อวันณวันที่ สิบห้า สิงหาคม พบว่ามีจำนวนผู้ใช้ยาวันละ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย แบ่งเป็นฟาวิพิราเวียเฉลี่ยวันละ สี่แสนสองพันสามร้อยเก้า เม็ด และโมนูพิราเวียเฉลี่ยวันละ สองแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบหก เม็ด ซึ่งในส่วนการใช้ยาฟาวิพิราเวียมีจำนวนที่ลดลง แต่ขณะเดียวกันโมนูพิราเวียกลับมีแนวโน้มการใช้ยาเพิ่มขึ้นจากต้นเดือนสิงหาคม